สวัสดีค่ะ รายการรักลูก The Expert Talk โดยสุชาดาบรรณาธิการรักลูกค่ะ มาต่อเนื่องกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ EP นี้เรายังอยู่กับคุณหมอเดวนะคะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เราพูดกันไปแล้ว 3 วิธีแนวทางการเลี้ยงลูก เรามาต่อกันที่วิธีที่ 4 ค่ะ ก็คือเรื่องของเลี้ยงประคบประหงมเด็กป่วยได้ง่าย
คือเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องดูแลสุขภาพ ซึ่งถ้าไม่ดูแลก็มีปัญหาแน่นอน
อืม
เช่นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่พาไปหาหมอ
ใช่
อันนี้ก็มีปัญหาบกพร่อง
ค่ะ
อันนี้คือกลุ่มบกพร่อง
ค่ะ
ซึ่งก็จะไม่ได้ลงรายละเอียด
ค่ะ
เพราะอันนี้มีปัญหาแน่
เห็นชัดเลย
เห็นชัด แต่มีทั้งประเภทที่เยอะจนเกินไปฮะ
อืม
หมอจะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ มีแม่ลูก คู่หนึ่งเนี่ยที่เขา แม่เนี่ยทำงาน แล้วมีพี่เลี้ยงดูแล ปรากฏเที่ยงวันนั้นเนี่ย แม่รับรู้ ตอนเย็นนะ ตอนที่กลับมาบ้าน ว่าเที่ยงเนี่ย ลูกเนี่ยตกเตียง แล้วแม่ก็ตกใจ แต่ตอนที่แม่เห็นตอนเย็นนั้นน่ะ ลูกสบายดีไม่ได้มีอาการอะไร
อื
แม่ก็หิ้ววิ่งโล่มาที่หมอเลย
ม
บอกว่าหมอคุณหมอช่วยเช็คให้ละเอียดเลยนะ
อืมอืมอืม
ฉันมีลูกคนเดียวเองแล้วช่วยเช็คให้ละเอียดเลยว่าลูกเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมกลัวกระทบกระเทือนสมอง
อืมอืม ค่ะ
แล้วหนูอ่านมาแล้วด้วยนะ ว่าถ้าเกิดมีอาการอะไรเล็กๆน้อยๆหรือเลือดซึมอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย
มันจะส่งผลกระทบนู่นนี่นั่น
มันจะไม่มีอาการที่หมอต้องการซักประวัติ
อ
คือดักคอหมือไว้เลยว่า
ม
ถึงหมอซักอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่ามันจะไม่เกิดอาการอะไรต่างๆ
แม่กูเกิล
แต่หนูต้องการให้หมอเนี่ยช่วยรับรองให้
ค่ะ
100% ว่าลูกหนูไม่มีปัญหา
อืม
หมอก็ถามว่าแล้วเหตุเกิดเมื่อไหร่ ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆประมาณนั้น เกิดอะไรขึ้น ตกเตียงคำว่าตกเตียงเตียงเป็นแบบไหน
อืม อืม
ก็ต้องมานั่งถามพี่เลี้ยงฮะ
ค่ะ
ว่าเตียงเป็นแบบไหน ปรากฏว่าไม่ใช่เตียงฮะ มันคือฟูก
ตกเบาะตกฟูกตกเบาะ
ตกเบาะ เบาะประมาณ
อา
ไม่ถึงฟุตเลยด้วยซ้ำเป็น
อาแต่เบาะเลี้ยงเด็กอ่ะ
เบาะเลี้ยงอ่ะ
ค่ะนึกออก
ซึ่งเด็กกลิ้งแล้วก็ตกมาไอ้ตกหัวกระแท
อา
กอะไร พื้นเป็นพื้นอะไร ปาเก้
อ่ะ
โอเค
เป็นไม้
เป็นไม้แล้วก็กระแทก
อา
ลูกตกใจ อ๋อแน่นอนอ่ะว่าเขาก็ต้องตกใจกับเหตุการณ์เขาก็ร้องไห้
ร้องไห้อืม ร้องเขาก็คงอาจจะเจ็บเจ็บนิดหน่อย
ร้องไห้เสร็จถัดจากนั้นเป็นยังไง ก็เล่นตามปกติไม่มีอาการอะไรเลย คุณหมอแต่หนูไม่ไว้ใจ
อืม
คุณหมอต้องช่วยเช็คให้ละเอียดเลย หนูจริงๆอยากให้ทำ MRI เลยโอ้
อืม
เอางั้นเลยเหรอ
อืม
ทำ MRI นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
อื
เพราะเอา
ม
9 เดือนเข้าทำ MRI ซึ่งตอนที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเขาหัวเราะเล่นสนุกสนานไม่ได้มีอะไรเลยฮะ
มันใช่ อืม
แต่ด้วยความที่แม่มีลูกคนเดียวแล้วแม่มีความรู้สึกว่ามันพลาดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวเลยเนี่ย ขอให้หมอยืนยันหน่อยได้ไหมหมอเขาบอกว่าคุณแม่รู้หรือเปล่าว่า MRI เนี่ยมันแพงนะ
อืม จ่ายได้อีก
เต็มที่หมอไม่ต้องห่วง
จ่ายได้
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ โอเคแต่คุณแม่รู้หรือเปล่าว่าเวลาจะทำ MRI เนี่ยลูกต้องเข้าไปนอนนิ่งๆและไอ้ 9 เดือนนอนนิ่งๆแบบไม่ให้เคลื่อนไหวอะไรเลยเพื่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันจับได้เนี่ยนะ
ใช่
มันต้องทำเป็นแบบประเภทที่เขาต้องนิ่งถ้าซีลแบบประเภทเต็มที่เลยเนี่ย
มัด ล็อกไว้
แล้วธรรมชาติเด็ก9 เดือนมันไม่มีทางหรอกที่จะไปนอนหงายแล้วก็จะให้
อา อืม
มัดอะไรอย่างนั้นมันไม่ยอมแน่ แล้วต้องทำไงหมอต้องทำให้เขาหลับ แล้วหลับเฉยๆธรรมดาไม่ได้เพราะมันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพราะคุณแม่บอกว่าพลาดอะไรไม่ได้เลยสักนิดเดียวแสดงว่าเราต้องฉีดสีเข้าไปในเส้นเลือดเพื่อพิดูเรื่องของเส้นเลือดว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นตรงไหนด้วยหรือเปล่า
ค่ะ อืม
การทำกระบวนการนี้เป็นชั่วโมง เพราะอาจจะต้องดมยา
อืมอืม
แม่นิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งหันมาตอบหมอว่าหมอ เพื่อลูกเต็มที่ไม่อั้น คือขอโทษนะ เพื่อลูกเต็มที่ไม่อั้นนะแต่คนเจ็บตัวล้วนๆน่ะคือลูก
คือลูก อืมซึ่งเขาไม่ได้เป็น่
ซึ งลักษณะแบบนี้เราจะเห็นเลยว่ามีพ่อแม่ที่หมอใช้คำว่า ด้วยสุขภาพเราเรียกในภาษาฝรั่งว่า Munchausen syndrome by proxy ฮะ
ใช่ อืม
ความหมายก็คือว่า เครียดมากฮะแล้ววิตกกังวลมากมีแม่บางคนอาจจะเคยเห็นย่ายายตัวเองหรือผู้สูงวัยของในบ้านป่วยเป็นมะเร็ง
อืมประสบการณ์เดิมอืม
ประสบการณ์เดิม ต้องการป้องกันให้หมด ตรวจเช็คเลือดใน โลกนี้มีการตรวจเช็คเลือดอะไรบ้าง
หาความเสี่ยงหาความเสี่ยงว่ามี
หาความเสี่ยงของลูกให้หมดว่าจะต้องไม่มีโอ้มันเยอะไปไหมเนี่ย
อืม
ท่านจะเห็นเลยว่าประเภทแบบนี้คือดูแลสุขภาพก็จริงแต่เยอะจนเกินไปซึ่งถ้าเยอะจนเกินไปเราเคยเจอแม่คนหนึ่งที่
อืม
ย่าของเขาป่วยเป็นมะเร็งไต แล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ
แม่ต้องการเช็คตัวเองไม่พอขอเช็คลูกด้วย
เช็คลูก ค่ะ
ทีนี้เช็คลูกต้องการให้ทำ renal scan เขาเรียกเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่จะต้องทำตรวจลึกลงไปที่ตัวไตทั้งหมดรายละเอียดเนี่ยซึ่งหมอก็บอกว่ามันทำไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีข้อบ่งชี้ที่จะต้องทำเลยอ่ะ
อืม
จะอยู่ดีๆมานั่งทำในลักษณะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่
อืม อืม
แม่ก็เลยไปเอาน้ำแดงใส่ในปัสสาวะแล้วเอามาให้ดูเนี่ยแค่นี้พออย่างหมอบอก สำหรับหมอตรวจไม่ยากฮะว่ามันคือน้ำแดงหรือเลือด <laughs> ไม่ได้ยากอะเพราะมันมีทดสอบฮะ dipstick จุ่มลงไปเราก็จะรู้แล้วไอ้เนี่ยมันฮีโมโกลบินฮีมหรือมันไม่ใช่ฮีม
คุณแม่ค่ะอืม
นึกออกไหมแต่แม่มีความเพียรพยายามมากเลยคือเทน้ำแดงใส่ ปัสสาวะขอให้หมอช่วยตรวจให้ที
เออ
ขอโทษฮะรายนี้แม่ได้ยา
ไม่ได้
คือแม่ป่วยฮะ
โอ้ยแม่ขาอืม
แม่ป่วยฮะป่วยเยอะเกินฮะคือเครียดเขาเรียกว่าวิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำเครียดซะจนกลายเป็นมาลงที่ลูก
แม่ อืม แล้วอย่างนี้ลูกจะเป็นยังไงคะคุณหมอผลคือ
ลูกก็ต้องเจ็บตัว ผลที่เกิดขึ้นก็คือลูกก็เกิดความหวาดระแวงฮะเพราะว่ามันกลายเป็นว่าโอ้โหเฮ้ย
อ้าวจริง จะไปทำอะไรก็ไม่กล้าทำ
คือ เขาก็หวาดระแวงไปกับแม่ไปด้วยนะเพราะแม่เอง มีบุคลิกที่หวาดระแวงไปหมดเลยลูกก็ซึมซับความหวาดระแวงไปด้วยเพราะเยอะจนเกินไปก็ต้องระมัดระวังครับอันนี้คือในแง่สุขภาพฮะ
อืม อืม อืมหวาดระแวงนะคะกังวลลูกก็จะไม่กล้าเป็นเด็กที่ทำอะไรไม่กล้าลงมือทำไม่กล้าคิดไม่กล้าทำ
เขาก็จะกังวลไปหมดเลยเช่นล้างมือก็อาจจะล้างสัก10รอบ 20รอบไอ้ที่เราไม่ใส่แมสกันนี่ไม่ได้นะดีไม่ดีต้องมีเฟสชิลมีอะไรมาปกป้องตัวเองกันไปหมดเพราะเราเครียดไปหมดเลยฮะ
<chuckles> เนี่ย <chuckles> เออๆจะกังวลอืมอืมอืม อืม มันใกล้เคียงกับอันที่ห้าก็คือเลี้ยงแบบเร่งรัดเด็กต่อต้านนะคะ
ไม่ใกล้เคียงฮะ
อืม
แบบที่5นี่มีปัญหาเยอะครับตอนนี้หมอเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นฮะ
ค่ะ ใช่เป็นอยู่
การันตีเลยฮะเพราะด้วยระบบแพ้คัดออกก็เลยเร่งรัดบังคับ
เป็นอยู่ แล้วเราก็กังวลกับอนาคต
เรียนจันทร์ถึงจันทร์ ไม่ใช่ใจถึงใจนะ เรียนจันทร์ถึงจันทร์ฮะ
ค่ะ
เรียนตะบี้ตะบันเข้าไปเลยเรียนตื่นตี 5ล้อหมุน6 โมง 7 โมงเช้ามาถึงที่โรงเรียนมีการบ้านเช้า มีการบ้านเช้าด้วยนะฮะ แล้วก็พอเริ่มเรียนก็เลิกเรียนเอาสักประมาณบ่าย 3:30ต่อด้วยกวดวิชาต่อด้วยไปติว
อืม
หมายถึงพ่อแม่ติวต่อนะ
อืม
แล้วก็การบ้านทั้งของกวดวิชาและของทั้งที่โรงเรียนก็ทำกันเข้าไปนอนเกือบเที่ยงคืนตื่นตี 5ทำอย่างเงี้ยจันทร์ถึงศุกร์ เสร็จแล้วไปต่อเสาร์อาทิตย์ฮะไปสถาบันกวดวิชาลงกันเช้าบ่ายเช้าบ่ายต่อเนื่องกันจนพ่อแม่นี่แทบจะเอาเสื่อ
มานอน
ผืนหมอนใบเนี่ยไปนอนอยู่ที่สถาบันกวดวิชาอันนี้คือเร่งรัดบังคับหมอเคยเจอเคสหนึ่งที่ ต้องบอกว่าม.4 โรงเรียนสาธิตจุดๆๆแล้วพ่อกับลูกเนี่ยทะเลาะกันสุดขีดเลยฮะ มีปัญหากันลูกเพิ่งสอบ final เสร็จม.4 โรงเรียนสาธิตดังฮะ พอวันถัดไปเนี่ยลูกต้องไปกวดวิชาเพราะพ่อลงไว้ให้เรียบร้อยเลยฮะ
อืม
พ่อไปลงไว้ลูกก็โมโหว่าทำไมไม่ถาม เขาสักคำบ้างว่าเขาจะอยากเล่นไวโอลินอยากจะพักผ่อนบ้าง
แบบตัวเขาก่อน อา
นี่อยู่ดีๆวันรุ่งขึ้น พ่อก็เถียงเลยก็ แกมีเป้าหมายอยากเป็นหมอไง พ่อก็เลยจัดให้ไงให้เรียบร้อย พ่อลูกมาพบหมอ แม่มานี่ร้องไห้อย่างเดียวแม่ไม่คุยด้วย
เพราะว่าทะเลาะกันแล้ว
พ่อนี่ความดันขึ้นฮะ
อ
ความดันโลหิตืขึ้นเส้นเลือดแบบโอ้โหโมโหมากว่าหวังดีให้กับลูกแล้วทำไมลูกมาทำแบบนี้
มอืมอืม อืม ค่ะ
กับพ่อ
ค่ะ
หมอก็เลยว่าตอนไอ้นี่เป้านี้เป็นเป้าใคร
อา
โอ้เป้าของลูกไม่ใช่เป้าของผม
อา
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราลงกวดวิชาเต็มที่เลยนะแล้วถ้าลูกสอบไม่ติดขึ้นมาแล้วเราจะรู้สึกเสียใจไหมพ่อเขาบอกไม่รู้สึกเสียใจหมอเสียใจทำไมอ่ะมันไม่ได้เป็นเป้าหมายของผมอ้าว
จะทำ อ้าว <chuckles>
หมอบอกอ้าวแล้วมันคือเป้าหมายใครเป้าหมายของลูก
เอามันเริ่มเมื่อกี้
อันที่จริงนะนี่พ่อพูดต่อนะการที่พ่อคนหนึ่งจะทำให้ลูกตัวเองถึงเป้าหมายเนี่ยมันผิดด้วยเหรอหมอ
อ้าว อืม
หมอบอกมันไม่ผิดนะก็ถูก ถ้ามันเป็นเป้าของลูกจริง ถ้างั้นหมอถามอีกที สมมุติถ้าสอบไม่ติด แล้วลูก แล้วพ่อจะรู้สึกยังไงผมไม่รู้สึกยังไงหรอกหมอเพราะผมไม่ได้ต้องการให้ลูกเป็นหมอ
อืม
เขาจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้ที่เขารักและชอบ
ค่ะ
แค่นี้ แล้วขอเป็นคนดีแค่นี้ผมก็ภูมิใจตายแล้ว คุณดอยว่าพ่อพูดหล่อไหมฮะ
หล่อมาก
หล่อมากเลย
แม่กับตอนแรกไม่ผิดกับตอนแรกเมื่อกี้
แล้วคิดว่าหมอควรจะถามอะไรเขาต่อฮะ
นะ <chuckles>
หมอก็เลยบอกว่าพูดดีมาก
ก็ดี คอนเซปต์ดีนะคอนเซปต์ดี
พูดดีมาก
อืม
แต่หมอถามนิดเดียวฮะ ไอ้ที่พูดมาตะกี้ทั้งหมดเนี่ยเคยกอดคอคุยกับลูกและบอกลูกตรงๆบ้างไหมว่าพ่อไม่ได้ต้องการให้ลูกเป็นหมอ
อืม
ลูกจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้ที่ลูกรัก ขอเป็นเพียงคนดีแค่นี้พ่อก็ภูมิใจตายแล้ว
อืมอืม
ไม่เคยพูดครับงั้นการบ้านกลับไปพูดสัปดาห์ถัดไปแม่มาหมอ หมอรู้ไหม ความดันของครอบครัวลดลงอย่างน่าใจหายเพราะที่ผ่านมาทะเลาะกันตลอดเดี๋ยวนี้พ่อกับลูกนอนหลับฮะ
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้นเขาออกจากห้องหมอไปแล้วพร้อมกับเกาหัวออกไปฮะ ว่าจะเชื่อหมอคนนี้ดีไหมเนี่ย
นะ
แต่เขาไปค้นหาประวัติของหมอเสร็จว่าเอา
อ๋อ
เชื่อวะ
อ่ะ
ก็เลยลองลงมือทำโดยการกอดคอคุยกับลูกเลยว่าลูกพ่อปลดล็อกเลยนะพ่อไม่ได้ต้องการให้ลูกเป็นหมอเลย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นอาชีพอะไรก็ได้นี่คือตัวอย่างของเร่งรัดบังคับซึ่งหมอเชื่อแน่ว่าตอนนี้ผู้ปกครองหลายคนเนี่ยเป็นอย่างนั้นคือวางเป้าให้ลูกเรียบร้อยเลย
อืม อืม
แล้วเขาจะต้องมีหน้าที่เดินตามเป้านี้และจะมีเครื่องหมายคำถามอยู่ในใจว่าการที่แม่คนหนึ่งการที่พ่อคนหนึ่งจะทำให้ลูกบรรลุเป้าหมายมันผิดด้วยเหรอหมอ
อืม
ไม่ผิดหรอกครับท่าน แต่ตกลงมันเป็นเป้าของท่านหรือเป็นเป้าของลูกครับ แล้วการที่พ่อคนหนึ่งจะมาส่งสัญญาณว่า เขาไม่ได้ต้องการให้ลูกเป็นหมอเลยเขาจะเป็นอาชีพอะไรฟังดูดีมากเลยครับคุณพ่อคุณแม่ฟังดู
อืม
concept ดีฮะแต่คำถามของหมอครับท่านครับท่านเคยกอดคอคุยกับลูกไหม แล้วคุยกับลูกตรงๆเลยว่าฉันไม่ได้ต้องการให้ลูกเป็นหมอเลยเป็นอาชีพอะไรก็ได้ที่ลูกรัก แล้วถ้าพอใจถ้าทำในลักษณะอย่างนี้ได้ท่านจะไม่เจอปรากฏการณ์เรียนแบบ over stimulation เร่งรัดบังคับจันทร์ถึงจันทร์ท่านจะได้ใจถึงใจครับ
<chuckles> เป็นทางออกใจถึงใจคุยกันซะจูนเป้าหมายกันซะแล้วก็หาวิธีการที่มันถูกต้องระหว่างพ่อแม่ลูก
นั่งหรอ ใช่ครับใช่ครับ เดือนถัดไปผมเจอครอบครัวนี้ที่พารากอนนะ
อืม
พร้อมไวโอลินฮะ
โอ้โห
หมอก็บอกอ้าว
สวยเลยอันสวยหล่อเลยจริงๆนะคนนี้
ทำไมเดี๋ยวนี้เขาบอกเขาเลิกแล้ว
อ่า
เอาตามที่ลูกชอบบอกโอ้สุดยอดนั่นแหละครับสุดยอดครับ
อ่า โอ้ยอืม นั่นคือวิธีการที่ถูกต้องสำหรับครอบครัวนะคะ
ครับ
ต่อไปเป็นวิธีการที่6ค่ะก็คือเลี้ยงแบบสำลักความรัก อันนี้เราเคยได้ยินกันมาเยอะเลยก็คือ spoil เด็ก
คือมีหลายบ้านนะ
รักมาก
เช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าคุณพ่อคุณแม่ฮะ ช่วยถามตัวเองแล้วตอบด้วยความซื่อสัตย์นะว่ามีบ้านไหนครับที่ลูกตัวเองเช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจานท่านอาจจะบอกว่าสำลักความรักแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจานหมอ
อืมอืมค่ะ
เกี่ยวสิครับ
ค่ะ
เพราะว่ารักต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขคุณดอย ร่วมทุกข์ร่วมสุขในบ้านเนี่ยมันต้องร่วมทุกข์ในบ้าน
ค่ะ
อ้าว เช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจานนี่เป็นหน้าที่ใครฮะ
แม่
<laughs> คุณดอยต่อแล้วหน้าที่แม่ ไม่ใช่มันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้นน่ะถูกไหม
หน้าที่ของทุกคน ใช่ค่ะอืม
ลูกก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยแม่กำลัง ล้างจานพ่อกำลังกวาดบ้านลูกกำลังนั่งอ่านหนังสืออันนี้ คุณดอยว่าดีไหม
ไม่ดี ก็ตามหลักอ่ะก็ถ้าเราตอบแบบอยู่ข้างหมอเดียวเราก็บอกว่าไม่ดี
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
<laughs> แต่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
แม่กำลังล้างจานนี่ทำชั่วไหมครับ
ไม่ชั่ว
ดีไหมแกทำดีนะ
ดีทำดี
พ่อกำลังกวาดบ้านนี่ทำดีไหม
ดี
ลูกกำลังนั่งอ่านหนังสือนี่นางทำชั่วไหมนั่นน่ะ
ดีมากเลย
ปรากฏว่าทำดีทั้งหมดแต่อะไรหายฮะ อะไรหายไป
ก็ที่คุณหมอบอกอืม
ลูกเกิดจิตสำนึกขึ้นมาว่าเฮ้ยพ่อเรากำลังกวาดบ้าน
อืม
แล้วจะลุกขึ้นไปช่วยเพราะแม่หันมาเลยลูกอ่านหนังสือต่อไปเลยหน้าที่กวาดบ้านให้พ่อมันทำไป
นั่น หน้าที่เออเออ หน้าที่ลูกคือเรียนหนังสืออย่างเดียว
นี่คือสำลักความรักครับ เรามีเด็กเยอะเลยครับที่ไม่เช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจานเลิกกางเกงในตัวเองก็ไม่ซักไม่สนใจ
อืม
พ่อแม่สปอยทุกอย่างมีคนใช้มีคนเลี้ยงทำจนทัศนคติของลูกเปลี่ยนไปแล้วว่างานบ้านไม่ใช่หน้าที่ฉัน
อืมใช่
ฉันไม่จำเป็นต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขในบ้าน ความรักมันไม่เกิดขึ้นบนรักร่วมทุกข์ร่วมสุข มีแต่ความสุขอย่างเดียวถ้าเป็นในลักษณะนี้จะใส่ถุงเท้าทีเลี้ยงแบบสปอยมากเลยก็คือคนใช้ขึ้นไปจัดการให้บนห้องซะเบ็ดเสร็จ
อืม
ถ้ามาสไตล์นี้เนี่ยเสียแน่ครับ
อืม
แล้วก็จะกลายไปเป็นคนที่ ใช้คำว่าไม่ได้เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นเพื่อนมนุษย์กันเองความรักที่กลายไปเป็นรักแบบสมบูรณ์แบบไม่ได้อะมันเป็นรักฉาบฉวยอะ
อืม มันเป็นปัญหา วัยรุ่นแบบที่เราเห็นตอนนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ซึ่งเยอะมากตอนนี้แล้วพ่อแม่ก็ไม่รู้นะไม่รู้ตัว ว่ากำลังพัฒนาลูกให้กลายไปเป็นลักษณะนั้นคือไม่สามารถที่จะรักร่วมทุกข์ร่วมสุขได้แล้วก็เขาเรียกว่าปรนเปรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้ก็มีให้หมดอันนี้คือสปอยแน่ๆครับซึ่งจะมีปัญหา
อืม อืม คือมันจะมีปัญหาอย่างที่เราก็จะเห็นว่าเด็กวัยรุ่นตามกันไปฆ่าตัวตายหึงโหดคือมันก็เริ่มมาจากไอ้ตัวที่เรา spoil ลูกอย่างนี้ทั้งนั้น
ใช่ใช่ ก็คือรักเยอะแล้วก็ผิดหวังไม่ได้
อา
เพราะฉะนั้นผิดหวังไม่ได้ทนกับความทุกข์ไม่ได้เจอกับความขัดแย้งก็เบรกเลยไปไกล่เกลี่ยกันไม่เคยเห็นคู่ไหนไกล่เกลี่ยลงตัวฮะ
ไกล่เกลี่ยกันได้เลยอืม
สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการใช้ความรุนแรงเพราะฉะนั้น
อืม
หมอเข้าใจว่ารักนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจว่ารักนั้นคือรักร่วมทุกข์ร่วมสุข
ค่ะ
ไม่ใช่รักเพียงแค่มีแต่ความสุขปรนเปรอแต่ความสุขเจอความทุกข์ไม่ได้
อืม
เจอความยากลำบากไม่ได้ต้องเจอกับความยากลำบากด้วยครับและยากลำบากร่วมกันไปฮะ
อืม อืม
ซึ่งเป็นง่ายๆเลยก็คือเช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจาน
เริ่มต้นจากตรงนี้กันก่อนแค่นั้นเองตอนนี้ยังทันตอนนี้ยังทัน
เริ่มจากในบ้านนี่แหละ ใช่ครับ
ขออีกข้อหนึ่งค่ะคุณหมอคะเลี้ยงแบบขาดพื้นที่ส่วนตัวเด็กเกิดความเครียด อันนี้หนูเพิ่ง เป็นน่าจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณพ่อคุณแม่มันเป็นยังไงคะ
หมอก็เคยเจอครอบครัวหนึ่งที่อยากจะไปเยี่ยมเขามากเลยว่าเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมีแบบนี้ด้วยเหรอในครอบครัวก็คือว่าไม่ให้ดูทีวี
อา
จนอายุ18ปี ตรงตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ก็คือดูทีวีไม่ได้เข้าบ้านปุ๊บปิดทีวีทีวีไม่ดู
จริงเลยเหรอ
จะใช้ไอ้เนี่ยมีเดียอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
iPad แท็บเล็ตต่างๆ
ขอเมื่อกลับเข้าบ้านของทุกคนแม้กระทั่งของพ่อแม่ด้วยให้มายึดไว้ที่ส่วนกลาง
อือฮึ
ไม่ให้ใช้
ค่ะ
ในบ้านไม่ให้ใช้
ค่ะ
จะใช้ได้แบบอิสระเสรีก็ต่อเมื่ออายุเกิน18ปีไปแล้ว หมองงมากเลยทำได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
อืม
ถึงขนาดที่ไม่ต้องใช้กันในบ้านขนาดนี้แล้วแถมไม่พอนะลูกบิดประตูลูกมีห้องส่วนตัวฮะ
ตอนนี้เลย 18 เลยนะ
แต่พ่อทำลายลูกบิดประตูไว้ เพื่อสามารถนิเทศงานได้ตลอด24ชั่วโมง <laughs> ถ้าไปถึงขนาดนี้นะผมว่านี่แหละเขาเรียกพ่อป่วยฮะ
อ
อันนี้พ่อป่วยหรือแม่ป่วยคือลงไปดูได้แม้กระทั่งเขาแชทอะไรกันเขาข้อความอะไรกันเขาคุยอะไรกัน
ืม
แทบจะไปนั่งในนี่หนักข้อเข้าไปอีกที่ล่าสุดที่เจอนะเขาเรียกขาดพื้นที่ส่วนตัวแม้กระทั่งเรื่อง อาบน้ำด้วยกันนะ คือไม่มีพื้นที่ส่วนตัวฮะอาบน้ำด้วยกันคือหมายถึงแม่ลูกโดยที่ลูกชายอายุ14ปีแล้ววัยรุ่นแล้ววัยรุ่นตอนกลางขอโทษสรีระเปลี่ยนแปลงไปหมด
อืม ค่ะ
แล้วแม่ก็แก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันกับลูกที่แก้ผ้าเนี่ยฮะ
อืม
ได้ยังไงเนี่ย
อืม
ขาดพื้นที่ส่วนตัวไหมฮะ
อือฮึ
เยอะไหมอย่างนี้เยอะไปไหมคุณดอย
เยอะมากสุดๆแบบสุดโต่งไปเลยอะอันนี้ก็เกินไป
แกยังถามได้นะว่ามันปิดตรงไหนอะหมอมันคือแม่ลูกที่คลอดลูกคนนี้มาด้วยกัน
อยู่กันอืม
ขอโทษฮะคุณแม่ฮะถ้ามีบ้านไหนทำอย่างนี้อยู่นะกลับมาใหม่ฮะตั้งหลักใหม่นะลูกไม่ใช่เป็นทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ที่อยากจะทำอะไรก็ทำได้
อืม
แบบไหนก็ได้โปรดเข้าใจไว้ด้วยเข้าใจผิดครับลูกไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นปุ๊บการให้เกียรติและเคารพศักดิ์ศรีของลูก จึงมีนัยยะ แม้ลูกโตขึ้นมาแค่ประถมไม่ต้องรอถึงมัธยมเลยก็ได้
ค่ะ อืม
การที่พ่อคนหนึ่งไม่จับที่ที่สงวนของลูกเลยเขาเรียกเคารพในพื้นที่ส่วนตัวเนี่ย
อืม ค่ะ
ลูกจะเกิดการเรียนรู้โดยซึมซับเลยว่าขนาดคนเป็นพ่อเราเลยเนี่ยเขายังเคารพพื้นที่ส่วนตัว
อืม
แล้วคนอื่นซึ่งเป็นคนนอกจะมารุกล้ำฉันได้อย่างไร
อืม อืม
แล้วท่านจะไม่สอนโดยวิธีนี้แล้วท่านจะสอนโดยวิธีท่องจำหรือไงฮะ
อืม ถามใครมาจับส่วนนั้นส่วนนี้ของหนูเปล่าประโยชน์ถ้าจะท่องแบบนั้น
ไม่ได้ คือถ้าเกิดว่าพ่อทำให้ดูเป็นตัวอย่างหรือแม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย เขาเรียกวัฒนธรรมในลักษณะอย่างนี้เวลาลูกเติบโตขึ้นไปเขาก็ติดนิสัยนะเขาก็เอาไปใช้ในบ้านนู้นบ้านนี้
อืม อืม
เราอยากให้ลูกเป็นแบบไหนล่ะถ้าเราอยากให้ลูกเคารพพื้นที่ส่วนตัวเราก็ต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของลูกเช่นเดียวกันครับศรัทธาและสัจจะของลูกเนี่ยมันมีความหมายนะถ้าวันนี้เราไม่มั่นใจในสัจจะและศรัทธาของลูกเลยเนี่ย
อืม อืม
แล้วมันจะไปกันยังไงฮะเนี่ยตกลงเลี้ยงลูกกันยังไงฮะไม่มีศรัทธาต่อกันฮะ
อืม
แล้วศรัทธามันไม่ได้เกิดขึ้นบนพลังลบนะฮะมันเกิดขึ้นบนพลังบวกครับ
ทีนี้ถ้าเขาโตมาในครอบครัวที่ถูก strict ไว้หมดเนี่ยเขาก็จะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ มีครอบครัวที่ strict กับลูกไปเหมือนกัน
กลุ่มพวกนี้ขาดความมั่นใจเกลี้ยงหมดเลยฮะ
ไม่เหลือเลยเกลี้ยงเลย
lost เลยฮะไม่เหลือเลยฮะเพราะว่ามันไม่มีความมั่นใจอะไรเลยจะทำอะไรสักอย่างขนาดจะอาบน้ำยังไม่มีพื้นที่ส่วนตัวนี่มันไม่เหลือความมั่นใจหมดแล้วแล้วพ่อแม่ก็จะมาปรึกษาหมอหมอทำไมลูกเนี่ยเป็นคนที่งองอแล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจเลยเขาไม่กล้าทำอะไรซ้ายก็ไม่กล้าทำขวาก็ไม่ขาดความมั่นภาวะผู้นำนี่ไม่ต้องคิดเลยหายเข้าหม้อไปเลยฮะเพราะหมอไม่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่จะเลี้ยงลูกให้ขาดความมั่นใจไม่มีความเป็น
อืม ยังต้องกับแม่ละอืมอืมอืม อืม อืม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  อืมอืม
leadership ไม่เห็นบทบาทการตัดสินใจไม่รู้ sense of property ก็ไม่มีฮะ
อืม
sense of property คือความเคารพในพื้นที่ส่วนตัวไม่มีฮะ
พื้นที่ ของตัวเอง อืม
พวกนี้โดนล่อลวงได้ด้วยครับ
อ่า
ไม่รู้ตัวฮะต้องใช้คำว่า
เป็นเหยื่อเป็นเหยื่ออืม
ถูกล่อลวงโดยไม่รู้ตัวไม่ได้เจตนาจะไปล่อลวงใคร
ค่ะ
แต่ตัวเป็นเหยื่อในการที่ถูกล่อลวงได้โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป
อืม โอ้จริงๆมัน ฟังดูเหมือนว่า ผลกระทบมันก็รุนแรงอยู่แต่บางทีพ่อแม่เราก็เผลอหรือ
ครับ
ทีนี้หนูถามรักมากไปกังวลมากไปยิ่งตอนนี้สถานการณ์
รักมากไปไง
ออกบ้านก็น่ากลัวทำอย่างงุ้นก็น่ากลัวโรคก็น่ากลัวมันก็เผลอที่มันจะทำให้เกิดวิธีการเลี้ยงลูกหลากหลายแบบค่ะค่ะ EP นี้เราพูดกันไปแล้วค่ะถึง7วิธีถึงแนวทางการเลี้ยงลูกนะคะ EP ถัดไปเหลืออีก2แนวทางการเลี้ยงลูกค่ะที่เราจะมาเช็คตัวเองกันว่าเอ๊ะเราบกพร่องกันอีก2วิธีนี้หรือเปล่านะคะ EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอเดลมากค่ะ
ว่าระบบนิเวศเรามีปัญหาจริงๆฮะ แล้วมันก็ตรงกับที่พ่อหมอพูดก็คือว่า เคส100เคสที่ส่งมาพบหมอเนี่ยปรากฏว่าระบบนิเวศของเด็กป่วยซะยิ่งกว่าตัวเด็ก
อืม
พ่อแม่ครูป่วยซะยิ่งกว่าตัวเด็กฮะไม่ใช่ตัวเด็กป่วยฮะ
เด็กพยุงตัวเองอยู่ตอนนี้
เขาก็พยายามพึ่งตนเองของเขาในสไตล์เขาแล้วเราก็ไม่ค่อยจะฟังเสียงเขาด้วยสักเท่าไหร่
อืมพึ่งตัวเอง อา
ภาพแบบนี้มันกำลังปรากฏเกิดขึ้นอยู่ ทั้งหมดที่เรากำลังคุยกันอยู่ตรงนี้จะเห็นเรื่องของครอบครัวที่เลี้ยงลูกแบบสำลักความรัก9 รูปแบบ
อืม ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าทุนชีวิตสภาพเป็นยังไง แล้วตอนนี้เราก็จะเห็นเบ้าหลอมของครอบครัวว่าเรากำลังเป็นต้นแบบที่ดีจริงหรือเปล่าครับ
ติดตามรักลูก Podcast ได้ที่ Apple Podcast Spotify และ YouTube Channel รักลูกคลับ อย่าลืมกด subscribe กระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา แล้วพบกันนะคะ